สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ครับอยู่ช่อง Neil Chinook Cmos ครับตอนนี้ก็อยู่เกมอะไรไม่รู้
เดี๋ยวที่สอง
เราอยู่ในเกม Car Factory Tycoon กฎในกฎหมายก็คืออันนี้มันจะมีร้านขายรถในจะเห็นในจะหาเองเลยร้านขายรถ
แล้วก็เป็น
<laughs> ก็คืออันนี้ฉันอาจจะไม่ได้ก๊อปจากคนอื่น
อืม
ไม่ได้ก๊อปวงเล็บก๊อป แต่ว่าใช่ ก็คือเราอะไรอะเราต้องทำรถโอเคก็คือมันจะมีแต้มก็คือใครชนะ
เอา
ใครขี่รถเร็วที่สุด แล้วก็
ขี่รถเร็วที่สุด
อีกอันหนึ่งก็คือรถดีที่สุดที่เป็นร้านในร้านขายรถที่เราเสกได้แล้วขี่ได้นะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือแต้มของอันนั้นอะอะไรอะโรงงานว่าโรงงานใครสร้างรถดีที่สุดสามแต้ม
ไม่มัน มีแต่รถคันเดียวอะพี่นิว
อ๋อโอเค
มันมีแค่รถคันเดียว
พร้อมยัง
มันซื้อได้ซิมอนตรงอะไรอะตรงนั้นน่ะมันซื้อได้
พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
โอเคพร้อมแล้วสามแป๊บนึงเปิดโทรศัพท์แป๊บนึงตั้งเวลา2
สอง
1 0ไป
ไม่ reset เอา
เริ่ม ไม่ใช่มีถูกโอ้โหมันมีปุ่มกันนั้นให้วาร์ปไปเลยวิซีพูดผิด
ไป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 
ไป อ่ะ
ไปขี่
แป๊บนึงขอ
เร็ว
ไปขี่
เอาไงอีกอ่ะเอา
อ่ะ
ให้กดอะไรต่ออ่ะ
ออก ให้กดอะไรก็ได้ที่มันดีๆ
ไม่แนะนำอย่าซื้ออะไรมั่วนะ
มือมือ
เอาไปสร้างรถไม่ใช่ซื้ออะไรมั่ว
มือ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 
ไม่ใช่มือไปกด ซื้
เรื่องว่าไปไป
อ Robux ทุกคน
ซื้ออะไรดีเนี่ย อันนี้
ซื้อ Robux ซื้อด้วย
อ่ะ
เอ๊ะตอนนี้อยู่คันที่สามเอ๊ะคันที่สี่แล้ว
คือง่าย
อ่ะ
ซื้อคันที่สี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมดแล้วดูดิก็อยู่ว่าเป็นเด็ก
เอามันไปแค่ครั้งเดียวเหรออะไรเนี่ยอ่ะโอ้
ไม่ได้กับผมไม่ได้กับ
เออ
เรียบร้อยทุกคน
กะเวลาโอเคได้
คำหนึ่งทุกคน
โอเค โอเคตัดกระจกนั้นตัดกระจกอยู่ตอนนี้เนี่ยทำอะไรอยู่ตอนนี้
เงินเนี่ย
อ่ะ <laughs> มันซีก็คือมันให้เอาอะไรไออะไรมันจะมีเหล็กกับกระจกอะมันให้ในใส่เข้าไปในนั้นแล้วก็ค่อยอันนั้นน่ะเล่นเป็นหรือเปล่านะ
สู้ สู้สู้ขี้
แล้วก็
เรียบร้อยคำหนึ่ง
เราถึงว่าคันต่อไปแล้วเย่ฝั่งนั้นเจอลับเซอร์เจเนเรชั่น
ได้คันหนึ่งแล้วใช่เปล่า
เออคำหนึ่ง
มือ
เออ อ่ะ
เสร็จมาสองคัน
คำหนึ่ง
โอ้ซีมอนโกกับซีมอนเริ่มก่อนนะแต่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เขาใช้ auto click
วัด มันใช้ได้เหรอ
sorry
auto click มันใช้ไม่ได้ auto click
ไม่ใช่เปิดโปรอยู่เปิดโปรอยู่เปิดโปรอยู่
เฮ้ยมีคนมาประมูลก็ต้องเหรอหรือว่าซื้อเนี่ย
ใช่ประมูลแล้วนายก็จะเลือกได้ก็คือ มันจะมีแบบสามอันมันจะมีอันหนึ่งที่ แบบคนมันจะประมูลอ่ะไม่ใช่สิ
สีเดียวกันเลยอ่ะเฮ้ย
มันจะแบบมี
โกงไป
คนที่แบบเอาแบบราคาเยอะซื้อราคาเยอะแล้วซื้อราคาน้อยอ่ะราคาเยอะมันจะชอบโกงไงเนี่ยอาจจะโดนโกงก็ได้
โอ้สี่แสนแล้ว
มันจะมีบอกว่าถ้าแบบช่องเป็นสีแดงมันก็ถือว่าในโกงบ่อยไง
ไม่รู้
อันนี้มันสีส้มอ่ะ เครื่องหมายตกใจอ่ะ
เออก็มันก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ไม่ได้แบบ100%นะ
เฮ้ยมันมีคน เฮ้ยเขาบอกว่ามันมีเครื่องบินตกอ่ะ
เจ้า airdrop บอไม่เอาดีกว่าฉันไม่เสี่ยงดีกว่า
เออ เครื่องหมายตกใจคืออะไรอ่ะนิว
เครื่องหมายตกใจก็คือแบบมันอาจจะนั้นโกงเราก็ได้โกงเงินเรา แบบ
มีเปอร์เซ็นต์โกง
ใช่ไงแบบ
ถ้าเรา มา มันโกงอะนะ
เออมันไอสีเขียวดีสุดแต่ว่าอะไรอะ สีส้มก็กลางๆสีเหลืองก็ในน่าจะรู้แล้วก็สีแดงก็โกงแบบร้อยเกือบ100%แต่ไม่ได้ 100%นะ
ผมต้องสีส้มไปก่อนแล้วกัน
<laughs> ถ้าโดนโกงน่าหัวร้อนนะ
ก็เอาสีส้มเหมือนกัน
ไม่โกง
เฮ้ย
โดนโกงเหรอ
ไม่โกง
โอเค เอ้ยกันอาจจะโดนเลยอันนี้
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะจอยเรซซิ่ง
ไปแข่งไงถ้าในชนะอาจจะได้เงินแต่ในไม่รู้คนในเซิร์ฟนี้อะไรเก่งขนาดไหนไง <laughs> จะลองหรือเปล่าฉันไม่ลอง
ว้าวอ้าว
ไม่ลอง
<laughs> น่าจะเสียเวลาเยอะมากนะถ้าในแพ้ อันนี้ฉันไม่รู้จริงฉันไม่เคยแข่ง
เฮ้ยงดจะเป็นล้านเลยอ่ะพี่นุ๊กงดเป็นล้านเลย เอาจริงมันไม่น่ามาความ
อะโดน
ไม่น่ามาซื้อนะ
นิวเราแข่งอยู่ตรงข้างๆบ้านไหน
จริงดิ เออบอกด้วยนะว่าชนะได้เท่าไหร่
พี่ นุกไม่สู้พี่สินุกไม่สู้วายวายวาย
เห็นไหมฟังไอเตี้ยต้องฟุตบอล
พี่สินุกไม่สู้วายวายวาย
โอ้โห โอ้ยชนเลย
ตามตามตาม
ทำมาขับรถชนเสาอ่ะ
อู้อันไหนดีอะสีหนึ่งโอ้ไม่โดนโกงอีกสีแดงสีแดงทุกอันไม่โดนโกงสักอันเลย
เฮ้ยมันก็แต่โชคนายไงนายไม่โดน แต่ถ้าเป็นนายอาจจะโดน
โชคดี
เราโดนโกงที่รูตุ
วัด
โอ๊ย
เนี่ยแบบมีใครแบบปิดไมค์สมอแบบได้บอกเนี่ยแบบเราทำให้คลิปเราโดนระเบิดแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยทุกคน ใช้วิธีปิดไมค์ Discord มาไม่ให้มาพูดอะไรเลยแบบ เนี่ย ปิดไปเลยอ่ะ
แบบ ซีว่าจะทำให้คลิปเราระเบิดแล้วตอนเนี้ย
เลยไม่ต้องมาพูดไง
มันจะทำให้คลิปเราระเบิดนะ
เฮ้ยชนเสาอ่ะ เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตอนนี้เราเหลืออีก 15 นาที
อุ้ย เฮ้ยทำไมมาไวยังอ่ะ
ได้เท่าไหร่ได้อะไร
12,000
12,000เองเหรอ
เฮ้ยพี่นิวตอนนี้อยู่กันอยู่ฝั่งเจอดับเตอร์แล้วว่า
ซื้อ
เฮ้ยทุกคน
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ฝั่งเจอแลบเตอร์ ฉันไม่เกรงใจใครเลย
เสียได้เท่าไหร่อ่ะ
คุณนาย12,000เรามีวิธีการบอกคุณนายว่าทำยังไงให้ปลาไวขึ้นนะ
ยังไงอ่ะ
โอ้ ไปดูโค้ดสิ
ฮะ
ได้ตังค์เยอะอ้าว
กี่บาท
50,000
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องอย่าบอกอย่าบอก เอ้ยหนึ่ง
หน่อยบอกหน่อย
ได้ตั้ง 50,000อ่ะ
บอกไม่บอก
อาจจะโดนโกงไหม
<laughs> โดนโกง
เอือตาย
สนใจแข่งไหม
ไม่เอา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 ได้แค่นิดเดียวเอง
แล้ว บอกเลย
อ้าวดีใจด้วยไอ้เสียเอ้ย
เออ
ไงเจนุก เจตุ๊ด
อ่าได้นะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เออ
ตุ๊ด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  อย่างเงี้ยไม่สวยเสมอตุ๊ด
สองเจ็ด
ไม่ยอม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 
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ภาษามนุษย์
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด บิตบีเกตเตเงยเกตเตเรซัง
ภาษาอะไรเนี่ย
ทุกคนดิวครับ
นี่
ดิวดิว
ไอ้เรื่องว่า อันนี้
ด้วย
ที่หนึ่งไว้ที่หนึ่งไว้ ที่หนึ่งสองที่หนึ่ง
คนเดียวกันนะ
ที่หนึ่ง
What
อย่า
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
มีแต่หมดแล้วก็เอาเร็ว แต่ไม่เข้าแต่ไม่ได้สนุกไม่เข้า
ไม่ใช่เพราะว่ามันขับไม่เป็นเย่ อย่าอย่าอย่า
อย่า
เอ้ย
20,000 โดนโกงอีกแล้วไม่
มันจะแหกทางโค้งอ่ะทุกคน อย่า หักตอกอ่ะ อย่านะเฮ้ย
ได้พาพี่นุกจังหมดไป
เอาดิเอาดิกล้าจริงก็เอาดิ
เอาดิเอาดิ นี้ไปซื้อมาข้างเลย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
มันไม่กล้าเล่นเหรอซิมอสซื้อได้เหรอ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
แล้วไงคะ2 ล้านคิดดู
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
สุด
ขอโทษขอโทษ
10 ล้าน คิดดู
I'm so sorry I'm so sorry
ซื้อใครห้าล้านดูเลย
เล่นก่อน
อย่าขิงครับ
ลองดูซิที่ซีมอสเล่นก่อนซีมอสได้เปรียบกว่าตอนที่ซีมอสเล่นก่อนเรา
ไม่ ใช่แต่ซิมอสแพ้
ก็เราไม่รู้
แล้วอันนี้ที่มันเกี่ยวกับความเร็วด้วยนะความเร็วรถเลย
เออ ใช่
ก็คือนะต้องดูรถดีที่สุด
อุ้ยชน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 
27,000
ได้ใช่ป่ะ
เอออันนี้ก็ได้
โอ้
นะ 90,000โอ้
ไอ้ได้ 20,000นะ ได้50,000 แล้วตังค์มี 50,000แล้วไม่อยากจะโม้
หมื่น หมื่น เอ้ยเอ้ยพี่สามหมื่นมาเลย
นี่สบายเลยเนี่ย
ไม่อยากจะโม้ได้รถใหม่แล้วอ่ะเปล่า
รถชื่ออะไรอะรถชื่ออะไร
เชฟโรเลตอะ
โอเคฉันไม่รู้ฉันได้ฟอร์ดอะฉันได้ฟอร์ดเฟียสต้า
เรากล่องไอเจดับตื่น
มันไม่มี
ไอ้น้ำต้องเปิดไอเจดับตื่นกัน
ฉันของฉันรถฟอร์ดเฟียสต้าอะไรไม่รู้อันนั้นน่ะน่าใช่นะ
เอาพี่นิวงั้นไม่ก่อนเหมือนกันเลย เอาก็กล่องไอ้
เล่นก่อนยังไงอะ งงเล่นก่อนยังไง
พี่นิว
เอ้ยนั่นไงฉันเห็นนายแล้วนายทำอะไรตอนนั้นสิเห็นเดินเดิน
พี่นิวนั่งพี่นิวอยู่มาพันเดียวกันเนี่ย
โอ้ตอนนี้โอเค
พี่นิวรถถอดยาวไหมยาวไหมรถอะ ยาว
มันก็ยาวนิดหน่อยแต่รถคันต่อไปมันจะเป็นอะไรอะไรรถคูปอะคูเปอร์อันนั้นอะ
อ๋อเหมือนกันเลย
หาตายสิในรถเลย
เชฟโอเลต
โอเคซีในแพนน่าจะเหลือ100%แต่มันมีอย่างหนึ่งนะในมี
ยังไงไม่เลยอ่ะ
รถเร็วที่สุดแล้วก็รถดีที่สุดเลยนะ
ทำไม
ในมีอีก2 แต้มนะสิ
ฉันจะเกงใน กางเกงในของเจอร์แรปเตอร์
กี่นาทีแล้วตอนเนี้ย อีก5-6 นาที
เฮ้ยเกินไป
หกหกจะ5 นาทีแล้ว
ไม่โดนหลอกว่ะ
ตอนเอ้ยแต่ว่าตอนนี้น่าจะแบบเวลาอาจจะดีนะเริ่มเก็บเงินนะเพื่อจะไปสนั้นนะ
มินิคูเปอร์โอเค
ไป
เอาแล้วมินิคูเปอร์
จริงว่าได้มินิคูเปอร์เหรอ
ได้
อ่าตาย
ตายแน่ทุกคน
ซิมว่าจะได้แต้มรถดีที่สุดในอะไรโรงอะไรร้านขายรถอะไม่อะไรโรงสร้างร้านรถอะไรนั่นนะเออ
เฮ้ย มินิคูเปอร์มาขายที่ตั้ง30,000
ทุกคนสิมันเล่นเก่งเกินไปแล้ว ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ได้เก่งนะ
ไม่ได้เก่งแต่บิดไงมอสอะ
ไม่ได้เก่งแต่แม่งกูปิดมูลทุกทีอ่ะ
อื้อหือ
เฮ้ยเอ้ย auto หมดหรือเปล่าฉันจะ
เนี่ย
auto หมดหรือเปล่าจะร้องเปล่าเหลือกี่นาทีอะ auto หมดเลย
ไม่เอา
เฮ้ยในได้ฟอร์ดแล้วเหรอ
4 นาที ไม่เอาดีกว่า
ได้ฟอร์ดอยู่ในได้ฟอร์ดแล้วเหรอ
ใช่ได้ฟอร์ดแล้ว
เกินเกิน
ทำมินิคูเปอร์แล้ว
ไม่ถึงฟอร์ดกันเนี่ย
ฝั่งนั้นเจอ
Ford Ranger T-Rex
ตายแน่ๆ ตายแน่
เคยได้ยินหรือเปล่า Ford Ranger T-Rex
ๆ
ที่เล็ก ก็ เรนเจอร์แรปเตอร์มันต้องคู่กับทีเล็กไงเออก็ทีเล็กไง
เฮ้ย20,000ไม่โดนหลอก เป็นไปได้
เอ้ยตัวอย่าลืมนะมันมีร้านขายรถนะถ้านายได้รถซื้อรถดีๆนายก็อาจจะได้แต้มหนึ่งก็ได้ร้านขายรถอะ
เอ้ย เอ้ยฉันอยู่นี่
เอ้ยของมาซีซีของมาเยี่ยมหน่อยดูนะไม่ได้ฉันสร้างอยู่
เฮ้ยเฮ้ย37,000ยังไม่โดนหลอกอ่ะ
โอ้30,000เลยเหรอไทย
เฮ้ย ตังมือเจ็บไม่โดนหลอกเหรอเฮ้ยบอสบอสเกินไปแล้ว
ฉันไม่แข่งฉันไม่แข่ง
เกินไปแล้ว
เอาไปโดนหนึ่งอ่ะ
จะฟาร์มรัวๆเลย
ไม่อยากจะเชื่อ
เสียฉันจะมาหานายนะ
โดนหนึ่งทีแต่ทุกที
แต่มันมี3แต้มนะไม่ใช่แต้มเดียวนะไม่ได้มี3แต้มนะ
ไม่มีใครแข่งรถเลยนะ
สวัสดีซี
ทีนุ
เอาจริง
ทีนุนุนุดอบดอบดอบ
นี่
เย็บเย็บเย็บ
เออ
ขี่รถชนอี
ยังรถใหม่
ที่หนึ่งนะเอาไว้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งแต่ไปที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก
ฉันได้รถคันไหนแล้ว
เฮ้ย Cmos เกินไปแล้วพี่ไม่ยอมละพี่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ง่ายหรอก
โยนะยะ ไอโยนามา
18,000ไม่โดนบิดด้วย
3 นาทีเหลืออีก3 นาที
เฮ้ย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 
ไม่ใช่แล้วพี่ พี่มันไม่ใช่แล้ว มันให้เขียนโค้ดเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ
ฮะ
ฮะใช่เหรอมอส
ใช่
มันไม่เกมนี้ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะมันอังกฤษนะ
กูจังกูจังหยองกูยงเป็นชิ้น
โอเคนั่นภาษาจีนแล้ว
พี่นิว
ในเกมนี้ก็สนุกแล้วนิวว่าไหม
มันก็จริงอะ
พี่นิวคือตอนนั้นน่ะ อยากไปพิมพ์ภาษาจีนใส่หน้าคนไทย
คนไทยเข้าใจปะ
เข้าใจ
เข้าใจคนไทยเข้าใจ
เข้าใจแล้วถามว่ามันพิมพ์ไง
เดี๋ยว เฮ้ย28,000ไม่โดนบิด
ไม่รู้ คนเดียวที่60,000
เฮ้ยทุกฮะ
50,000-60,000
หมื่นเลยเหรอ
จริง
โหพี่ยอมขับรถพันเลย
ไม่งั้นเป็น190,000 น่ะ
โอ้ย1 นาทีเหลืออีก1 นาที
เฮ้ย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 
คันต่อไปคันต่อไปคันต่อไป
เอ้ยเลยต้องไปซื้อในร้านซื้อรถในร้านขายรถด้วยนะอย่าลืมด้วยนะมีแต้มจากการซื้อในร้านขายรถ
พี่นิวเปลี่ยนโคสวาเกะแล้ว
ไม่ได้ซื้อรถเลยอ่ะ
มันต้องซื้อด้วยนะ58 วิ58 วิ
พี่นิวเปลี่ยนโคสวาเกะแล้ว เปลี่ยนอะไรเร็ว
โอ้ไม่ทัน
คือมันต้องซื้อรถเองนะแข่งรถอีกทีหนึ่งเหรอ
ใช่ไงมันมีแต้มด้วยไงรถดีที่สุดในจอรถคันนี้ก็ได้นะ
พี่นิว
ฉันไปซื้อแล้วฉันไม่รอแล้วเออรอดีกว่าเออรอดีกว่ารอดีกว่ารอคันสุดท้ายรอคันสุดท้าย
ซื้อ อะไรพี่นิว
ไม่รู้ไม่รู้
มันสต็อกรถไม่ได้อะนิว
ซื้ออะไรหรอ
เอาในก็กดที่อะไรกดที่ car แล้วก็ไปที่ small รถเล็กอะรถเล็ก
ฟังเยอะเกินไป
ฮะอะไรเหรอ
ซื้อรถเหรอ
เยอะเกินไป
เอามาซีซีตามมาตามมา รีบ
ไปซื้อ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 เร็ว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 
20 วิ 20 วิ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงของใครเนี่ยเฮ้ย
เข้าไปเข้าไป ขี่รถเข้าไปขี่รถเข้าไปแล้วไม่สน เออ
เออ เร็วเร็ว
200,000
นะ
ซื้อได้เปล่าเนี่ยเอ้าซื้อไม่ได้
ไอ้
พี่นิวไม่ได้กี่บาทละ
อ้า
สอง
อ้าอ้าอ้า อ้าเวลาหมดแล้ว เวลาหมดแล้ว โอเคทุกคนไปเจอกันที่บ้านใครดี
เขาบิดเขาบิด
เราโดนเกลียน
ที่บ้านเรากัน
ไม่มีตังค์
เอาไป
โอเคทุกคนเลิกทุกอย่างเราจะไปเจอกันที่ไหนกัน
ที่บ้านเรา
โอเคเราไปเจอกันที่บ้านซีมอสก่อนลองดูซิรถดีสุดของซีมอสคืออะไร ซีมอสห้ามอัปเกรดนะ ได้แค่สร้างคันนี้ได้แค่สร้างคันนี้คันสุดท้าย
ดู พี่นิวดูเอาละ
ก็คือจากทุกคนไม่มีใครซื้อรถเลยใช่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ก็คือไม่มีใครได้แต้มนั้นเลยโอ้โห
ซิมว่าไม่เอานี่ใช่ไหมเหรอปีมเลยนะ
มันไม่เป็นไรหรอกมันไม่นับมัน
อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นับแค่รถมันนับแค่รถ
ไม่ต้อง
คันนี้คันอะไร
โอ้ยโฟกสวาเกน
โอเค
อะไรที่ส่งออกมาจากเก็บ
เอ้ยลองไปดูของซีซิว่าได้อะไร
ได้40,000นะ
โอ้ my god
อ๋อ
ได้ขายได้40,000นะเอ้ย 70,000แล้ว
ลอง ลองไปดูซิของซีเนได้รถอะไรรถอะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ยจอดตรงเนี้ยรถอะไรเนี่ย
วอช
รถอะไรเนี่ย
ราคาที่ขายได้29,000เอง
โอเคซีในแพ้100%
โอ้
โอเคแล้วนึงขอมาเจอกันที่ร้านขายรถฉัน
อุ้ย โอ้ย29,000
โอเค
ไม่โดนบิดด้วย
โอเคในไม่ชนะอยู่แล้ว
ช้าเกินไปเหรอไม่ทัน
พี่นิวอ่ะ
แป๊บนึงขอสร้างรถคันนี้ให้เสร็จก่อนก็ฉันเพิ่งซื้อรถคันใหม่แบบตอนวิสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกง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 มาเนี่ย
แล้วตอนจะกด teleport กลับไปแล้วก็วีสุดท้ายอะ
โอ้โหคือ
ไม่รู้อะตอนมันเหมือนกับของ
โอ้
Cmos อะรอนึง เราไม่ต้องดูคนไม่ต้องดูรายงานนะไม่ต้องดูรายงานนะ
เอ้ยเข้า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 
เอ้ยเข้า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 
เข้าดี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 งองอดูงอดู
เข้าแล้วค่อยมา
แล้วทำไมคนมันเยอะจังเลยอ่ะอันนี้นี่นิวไม่ต้องทำงานเลยเหรอ
เออไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องทำสิ เข้าเข้าโอเคเราจะมาดูกัน
คนเก็บขยะตั้งหมดที่เลยโอ้
อันนี้คือว่าฝีมือเลยนะทุกคน Cmos มีสิทธิ์ชนะสูงสุด
จริง
เอาละครับเอาเหมือนไปเรื่อยๆแล้วเอาเรื่อยๆแล้ว
ท่าที่สอง
ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ตายแต่ผมนะครับ
ตัดโค้งตัดโค้งตัดโค้ง
ที่สามเร็ว เร็ว ที่เราไปเอา
อ๋ออ๋อ
เร็ว
โอ้ยครับทุกคนเฮ้ยทุกคนชนะ
ท่าที่สองอ่ะจะไม่รู้ทางไม่จะไม่รู้ทาง
โอ้ยแน่เลยเฮ้ยโอ้ยแน่เลย
แน่
โอเคอันนี้นับเป็นความเร็วก็ได้ก็ไม่มีใครได้รถดีๆเลย
เออ ไอ้ทุกคนผมชนะแน่ๆเลย จะโม้นะไม่อยากชนเสาเลย อยากชนเสาอ่ะอยากชนเสาอ่ะอยากหยุดอยากหยุดอ่ะเอออยากหยุดอ่ะอยากหยุดอ่ะ
ที่เดโด เดโด
อะไรวะ
โอเค
เฮ้ยอันนั้นนะอัน
ซีก็คือถ้าในชนะนี้นายจะเสมอกับ Cmos แน่ไม่แน่ใจแต่นายยังไม่เห็นรถของฉันไง
อืม
ถ้ารถของฉันมันอันเดียวกันกับ Cmos อะก็
เย่เย่ที่หนึ่งแล้ว เย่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 
ที่หนึ่งเลย
เสมอหมดเลยนะ
มาไปเลย
เสมอหมดเหรอ
ใช่ถ้าทุกก็คือถ้ารถของฉันมันอันเดียวกันของ Cmos อะในอันนั้นอะละอะไรลงรถอะมันจะเสมอหมดเลย
จะเป็นกระตูนดา
จริง
เอ้ยไม่ชัก
เอ้ยเอ้ยที่สองที่สองที่สองว่ะ อ๋อเอ้ยที่สองที่สองที่สองเอ้ยที่สองไม่ที่สามแล้ว ไม่โดนแซง
พี่ดูที่สามดีใจจังเลย
ไม่รู้ตัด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 
ดูว่าที่หนึ่งแล้วนะ
แต่ที่สามมันก็ได้ตังค์เยอะ
ที่สอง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  ที่สองเอ้ย
เย้ได้ปืนเหรอ
โอ้ยทุกคนเรียบร้อย
ไปดูไปเจอกันที่บ้านฉันกันเจอกัน
กลับไป
เฮ้ยไม่โดน
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเขาตายตรงเป๊ะไอ้เสือมันกันหนูหนู
ฉันไม่ เอาจริงฉันไม่รู้อ่ะรถฉันมันแบบ
ซื้อเรียบร้อย
รถฉันมันคล้ายๆของ Cmos อ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะมันอาจจะเสมอหมดเลยก็ได้นะ
ไอ้นิว ไอ้มาอยู่มาที่บ้านมาดิ
โอเคทุกคนคือตอนนี้คือเราเสร็จเหมือนกันหมดงั้นมาต่อ
โอเค
EP หน้าเอาป่ะนิว
เออปีห้าปีหน้า
EP หน้า
อ๋อ EP หน้าแล้วจะต่อยังไงอ่ะถ้าฉันเล่นเล่นระหว่างที่นายไม่เล่นนะ
ไปตายหมดเลยชน
เอาไม่ต่อละ
ชนแก้ว
ไม่ต่อละ
<laughs> ก็มันสนุกอะฉันชอบอะจะเล่นนะ
จริง
เอามาเหรอต่อยังไงก็ไม่รู้เหรอต่อยังไงเลยใช่เหรอเหรอต่อ
เออไงต่อ
แล้วต่ออะไรซ่อนแอบก็เออ
เอางี้ดีกว่า ใครจะเล่นของใครก็เล่นเลย แต่พอวันเสาร์หน้าเราจะมาดูกันว่าใครได้เยอะกว่า
เอาแบบนั้นเหรอแบบนั้นนะ
ไม่เอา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 
ซีในแบบเล่นได้แค่แบบไม่กี่ชั่วโมงต่อวันนะซีไหนจะเห็นแบบ24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืน
โอ้โห
โอเคไม่เอาดีกว่าแล้ว EP หน้าจะเล่นซ่อนแอบวิ่งไล่แปะอะไรไม่รู้อะโอเคทุกคนเสมอหมดโอเค bye
บาย
ไม่เรื่องมันเลิกคลิปยังไงเหรอฉันลืมไปแล้ว
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคน
<laughs> มันเลิกคลิปยังไงเหรอฉันลืมไปแล้ว
อย่าลืมพวกเนี้ย
เออฉันจะใส่โอเคฉันหาวิธีฉันจะใส่อันนี้หมด
ไม่ติดตามเลย
ทุกคนจะ
อะ